บทสวดท่องจำสำหรับผู้ขอบรรพชาอุปสมบทแบบอุกาสะ คำขออุปสมบท อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต มยากตังปุญญัง สามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสะกาลุญญังกัตตวา ปปัชชังเททะเมพันเต อหังพันเต ปปัชชังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเต ปปัชชังยาจามิ ตติยัมปิอหังพันเต ปปัชชังยาจามิ สัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะ อิมังกาสาวังคเหตวา ปัปพาเชทะ มังพันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ ท่องแบบนี้สามจบด้วยกัน จากนั้นอุปัชฌาย์ก็รับผ้าไตรจากนาคไปแล้วก็ แล้วก็ว่าต่อ สัพพะทุกขะนิสรณะนิพพานะ สัจฉิกรณัตถายะ เอตังกาสาวังทัตตวา ปัปพาเชทะมังพันเต อนุกัมปังอุปาทายะ จากนั้นว่าทั้งหมดสามจบด้วยกัน อุปัชฌาย์ก็ให้โอวาทให้กรรมฐานเบื้องต้น เรียกว่ามูลกรรมฐาน ให้ว่าดังนี้ เกสา โรมา นะขา ทันตา ตะโจ ตะโจ ทันตา นะขา โลมา เกสา เราก็ว่าไปทีละคำทีละคำ จากนั้นก็คำขอขมาโทษ ก่อนขอไตรละไตรสรณคม แล้วก็ศีลต่อไป อุกาสะวันทามิพันเต สัพพังอปราทัง ขมะทะเมพันเต มยากตังปุญญัง สามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหัง ทาตพัง สาธุ สาธุ อนุโมทามิ อุกาสะกาลุญญังกัตตวา ติสรเนนะสหสีรานิ เททะเมพันเต จากนั้นก็กล่าวคำขอไตรสรณคม และศีลต่อไป อาหังพันเต สรณสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเต สรณสีรังยาจามิ ตติยัมปิอหังพันเต สรณสีลังยาจามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เราก็ว่าตาม ครูสวดท่านไปสามครั้งจากนั้นครูสวดก็จะถามว่า ยะมหังวทามิตังวเทหิเราก็รับ อ่าพอหน้าก็รับคำว่าอุกาสะอมะพันเต จากนั้นครูสวดเขาก็ว่าไปทีละขั้นตอนเราก็ว่าไปตามขั้นตอนดังนี้นะครับ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ จากนั้นครูสวดท่านก็จะถามว่าติสรณะขมนังนิธิตัง พอนาคก็ตอบคำว่าอามะ พันเต จากนั้นครูสวดท่านก็จะพารับศีลสิบนะให้ว่าไปตามนี้ก่อนนะแล้วก็ค่อยไปซ้อมรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณี แล้วก็หยุด เราก็ว่าปาณาติปาตาเวรมณีจากนั้นก็ต่อด้วยสิกขาปะทังสมาธิยามิพอหน้าก็ค่อยท่องคำว่าสิกขาปะทังสมาธิยามิอาตมาจะไม่หยุดนะครับจะ ท่องต่อไปเลยอทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิอภัมมจริยา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุรา เมรยะมัชฌะปมาตตานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ วิการะโภชนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจะขีตาวาติตาวิสุกทัสนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มาราคันธาวิเรปนะธารณะมันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตารูปะรัจตาปฏิคหนาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อ่าพอนาคก็ว่า อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิสามครั้งแล้วก็ต่อด้วย วันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ เป็นอันเสร็จขั้นตอนในการรับ ศีล ศีลสิบจากนั้นก็กราบกราบ ครูสวดเสร็จแล้วก็ไปรับ บาตร จาก บิดามารดาของเราจากนั้นก็เข้าไป ขอนิสัยต่อจากอุปัชฌาย์ อุกาสะวันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสะกาลุญญังกัตตวานิสยังเททะเมพันเต อหังพันเต นิสยังยาจามิ ทุติยัมปิอหังพันเต นิสยังยาจามิตติยัมปิอหังพันเต นิสยังยาจามิ อุปชาโยเมพันเตโหหิ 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 จากนั้น อุปชาท่านจะกล่าวคำว่าปฏิรูปัง เราก็รับว่าพ่อนาคก็รับว่าอุกาสะสัมปติฉามิ อุปชาก็กล่าวว่าโอปายิกัง เราก็รับว่าสัมปติฉามิ อุปชาท่านกล่าวว่าปาสาธิเกนะสัมปาเทหิ เราก็รับว่าสัมปติฉามิ จากนั้นจบเสร็จเราก็ท่องว่า อัจฉตักเคธานิเถโร ไมหังพาโร อหัมปิเถระสะพาโร อัจฉตักเคธานิเถโร ไมหังพาโร อหัมปิเถระสะพาโร อัจฉตักเคธานิเถโร ไมหังพาโร อหัมปิเถระสะพาโร ว่าสามครั้ง จากนั้นก็ตัดขั้นตอน ตรงที่ซ้อม ว่าให้ พ่อนาครับนัตถิพันเตห้าครั้งอามะพันเตแปดครั้งแล้วก็บอก ชื่อ พ่อนาคเองที่อุปชาท่านตั้งให้แล้วก็บอกชื่ออุปชา จากนั้นก็ท่อง คำขออุปสมบท สังฆัมพันเต อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ทุติยัมปิพันเตสังฆัง อุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปทังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ ทั้งหมดนี้ก็คือคำ ท่อง ขันนาคเพื่อเป็นการอุปัชฌาย์เออบับ <laughs> ปปัชฌาอุปสมบท ก็อาจจะมีผิดพลาดบกพร่องบ้างก็ไป ซ้อมแต่ละวัดแต่ละวัดก็คงจะ ใกล้เคียงกันไปซ้อมขั้นตอนต่างๆนี่ก็เป็นคำ ท่องขานนาคอย่างคร่าวๆแต่ละวัดก็ไปซ้อมเพิ่มเติมเอาเรื่อง การประเคนของก็ตามการ กราบ ก็ตาม ครับวันนี้ก็พอสมควรให้ผู้ที่จะได้รับการบรรพชาอุปสมบท จะได้เป็นแนวทางแล้วก็ ง่ายกับการที่จะท่อง โดยคร่าวๆนะครับเจริญพร